ทดสอบ1 2 3 4ทดสอบ
ทดสอบ1 2 3 4ทดสอบ
ทดสอบ1 2 3 4ทดสอบระบบสื่อสารผ่านซิมผ่าน Wi-Fi
ทดสอบ1 2 3 4ทดสอบระบบสื่อสารผ่านซิมผ่าน Wi-Fi
ทดสอบทดสอบ N58 TalkPod N58 ทดสอบระบบ Zello
ทดสอบทดสอบ N58 TalkPod N58 ทดสอบระบบ Zello
ทดสอบไฟ TX ขึ้นสีแดงไฟ TX ขึ้นสีแดง ทดสอบ RX จะขึ้นสีเขียว
ทดสอบไฟ TX ขึ้นสีแดงไฟ TX ขึ้นสีแดง ทดสอบ RX จะขึ้นสีเขียว
ทดสอบดับหน้าจอทดสอบดับหน้าจอสามารถกด PT ได้โดยที่จอไม่แสดง ไฟขึ้นสีแดง
ทดสอบดับหน้าจอทดสอบดับหน้าจอสามารถกด PT ได้โดยที่จอไม่แสดง ไฟขึ้นสีแดง
ไฟ RX ขึ้นสีแดงปกติ ไฟ TX ขึ้นสีแดงปกติไฟ RX ขึ้นสีเขียวปกติหน้าจอไม่ติด สามารถดับหน้าจอกด PT ได้
ไฟ RX ขึ้นสีแดงปกติ ไฟ TX ขึ้นสีแดงปกติไฟ RX ขึ้นสีเขียวปกติหน้าจอไม่ติด สามารถดับหน้าจอกด PT ได้
จบครับ